สวัสดีครับพบกับช่องศรีชมพูกับแอดมินศรีชมพูนะครับก็สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับอ่ะ เรามาดูโพยประจำนะก็คือโพยของดุ่ย ภรัญนะครับของดุ่ย ภรัญเนี่ยของอาจารย์ดุ่ย ภรัญเนี่ยเวลาเข้า ก็เข้าต่อเนื่องติดติดกันเหมือนกันนะเวลาหลุดก็หลุดเหมือนกันนะใน งวดก่อนนะก็คือเข้าสามตัวตัวแล้วก็เข้าบนล่างสองตัวนะแล้วงวดก่อนหน้านั้นก็คือเข้าสองตัวนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นอีกก็คือหลุดไปสองงวดนะครับก่อนที่จะกลับมาเข้าแบบสองตัวแล้วก็เข้าสามตัวบนล่างในงวดก่อนนะครับแล้วก็ งวดนี้ก็คืองวดที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยก็คือหลุดนะครับก็คือหลุดหลุดเลยนะครับผมก็เป็นไปได้นะพอหลุดเนี่ยของอาจารย์ดุ่ย ภรัญเนี่ยพอหลุดเนี่ย เราน่าต้องอัดตามได้นะครับตามเราอาจจะพอแค่เลขแค่นี้เลยนะครับเพราะว่าเลขไม่ได้เยอะไม่หลายตัวมากแค่นี้บางครั้งก็อยู่เข้าบนล่างบ้างอาจจะตัวกลับบ้างอะไรเงี้ยก็ลองดูกันนะครับผมแต่ว่าปกติไม่น่าจะหลุดยังช่วงหลังๆแทบจะไม่หลุดเกินสองงวดเลยนะครับตอนนี้ก็คือหลุดไปหนึ่งงวดละเราดูว่างวดหน้าจะกลับมาเข้าได้เลยหรือเปล่าหรือว่าจะหลุดไปอีกงวดหนึ่งนะครับผมแต่ว่า พอหลุดแล้วเนี่ยงวดถัดมาเราก็น่าจะต้องจัดหนักขึ้นนิดนึงนะครับเพื่อจะได้เพราะโอกาสเข้าค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับอ่ะเราดูกันแล้วกันว่างวดนี้ให้อะไรบ้างนะครับงวดเอ่อหนึ่งสิงหาคมนะครับเหมือนเดิมก็คือให้เลขเร็วมากนะให้แบบ หวยออกปั๊บให้ปุ๊บอย่างเงี้ยของปลอมออกไม่ทันแน่นอนนะของปลอมไม่ทันแน่นอนนะครับอ่ะเด่นนะครับให้ศูนย์นะครับศูนย์แปดนะหนึ่งหนึ่งห้านะครับ เอ่อหนึ่งห้าก็ก่อนดังมากนะแต่ว่าออกไปออกศูนย์ห้านะตรงเป็นไปได้ที่วันนี้จะไล่มาเป็นแบบหนึ่งห้าได้เหมือนกันแล้วก็หกนะครับห้าหกแล้วก็เจ็ดหกสวยเหมือนกันนะมีแต่เลขสวยทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ เอ่อสามตัวนะครับเป็น หกหนึ่งห้านะครับหนึ่งเจ็ดหกสองเจ็ดหกนะครับดูภาพรวมแล้วน่าจะเน้นไปที่เจ็ดหกเหมือนกันนะเพราะว่าขีดเส้นใต้เอาไว้ที่เจ็ดหกแล้วก็ หนึ่งห้า สองตัวเนี่ยขีดเส้นใต้เอาไว้นะครับแล้วก็ในชุดสามตัวก็มีเจ็ดหกถึงสองอันเลยนะครับหนึ่งเจ็ดหกแล้วก็สองเจ็ดหกนะครับแล้วก็มีหกหนึ่งห้าประกอบเข้ามานะครับอืมเป็นไปได้ที่เลขดังในงวดก่อนเนี่ยเอามาเดี๋ยววันนี้ก็ได้เพราะหนึ่งห้างวดก่อนก็ค่อนข้างดังเหมือนกันนะอืมก็ แต่ก็เดี๋ยวลองเลือกกันดูอีกทีแล้วกันเดี๋ยวลองลองไปเทียบกับโพยอื่นๆว่าชนโพยไหนบ้างนะครับอย่างแม่น้ำหนึ่งเจ๊ฟองเบียร์นี้เริ่มกลับเข้ามาแล้วเราต้องตามนิดนึงของเจนุกเนี่ยว่าตัวไหนที่มันชนกันนะแล้วก็เลือกกันได้นะครับเดี๋ยววันนี้จะพยายามลงโพยให้เยอะที่สุดละกันนะครับจะได้เอาไว้ให้สีเลือกเป็นแนวทางอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าก่อนมีแบบ เน้นมากไปหน่อยบางตัวแต่หลุดไปนะต้องขอโทษจริงๆนะครับจริงๆนะครับผมอ่ะนี่ก็คือภาพรวมของดุ่ย ภรัญนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม